บทนักเต้น
ค่ะเหมือนวันนี้เหมือนหลุดออกมาจาก
<laughs>
TikTok อะ
ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าเข้าทางเลย
ปกติเราใส่ฮาเนอะ
เออ
วันนี้แบบว่าเห็นเด็กๆเต้นแล้วแบบว้าวแบบเด็กไทยเก่งมาก
ได้
เห็นแล้วเลยแบบ วันนี้เราไม่ฮาแล้วกันเนอะ
เออ
วันนี้เราสวยหน่อยก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรามี skill ทางด้านนี้แค่ไหน
ไม่เคยค้นพบนะ <laughs> วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่
จนมาวันนี้
ก็ได้อยู่เนาะอย่างเงี้ยได้อยู่แปลว่า
ได้
อ๋อได้เนาะโอเคขอบคุณค่ะ
อะ จริงๆงานวันนี้มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะมิน
จริงวันนี้มันเป็นงานที่ประกวดเต้นนะคะใช่ซึ่งเราก็เฟ้นหาเด็กไทยที่ชอบในเรื่องนี้แล้วมีพรสวรรค์เพื่อที่จะ
จ้ะ
แบบส่งเสริมให้ไประดับโลกอะไร
เห็นความสามารถเด็กๆเรารู้สึกทึ่งไหมคะแบบว่า
อืม
โหเก่งมากเลยเมื่อกี้มินก่อนขึ้นเวทีมินแบบ คืออ้าปากค้างไปเลยคือแบบโหทั้งตีลังกาทั้งหมุนตัวทั้งอะไรแล้วเด็กๆนี่คือกล้ามเยอะมากนะแต่ละคนอ่ะเรารู้สึกว่าโหเราอยากเต้นให้เยอะกว่านี้เลยอ่ะ
จริงๆแสดงว่าถ้าย้อนกลับไปเราก็จะมาสมัคร
ของเราก็รุ่นมิสทีนไง
<laughs>
อย่าบอกปีนะ
เออ เออ
เออเดี๋ยวมี insert รูปนะ
ได้ <laughs> ได้
insert รูปนะ
อย่าอินเสิร์ตนะ
ร่วมงาน
น้องเอง
บนเวที <laughs> บนเวทีได้เต้นกับเด็กๆเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะสนุกมากเด็กๆเขาก็ตื่นเต้นนะหลังเวทีเราก็ถ่ายรูปกันคุยกันแล้วก็ซ้อมเต้นด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วจริงๆพี่มิวต้องซ้อมท่าไหนมาก่อนมีต้องซ้อมท่าไหนมาเพื่อจะได้เต้นพร้อมกันเลย
มินเพิ่งซ้อมก่อนมาเวทีเนี่ยค่ะ
จริงเหรอ
ใช
อ๋อจริงเหรอ่
แล้วก็แบบตอนที่ blocking นี่คือเหมือนมา blocking เฉยๆเต้นไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอขึ้นไปเราก็เขาก็มีคนมาสอน
ค่ะ
เราก็จำสดมาก
ก็ใช้ skill เรา TikTok
ค่ะใช่
แสดงว่าจากนี้ไป
มันต่างกับ TikTok นะ TikTok มัน take ได้
จริงเหรอ อ๋อ
อันนี้มันแบบผิดก็จอยๆไป
แสดงว่าจากนี้ไปงานเต้นๆก็จะเข้ามา
พอได้อยู่
เข้าได้
ก็เข้าได้นะ
เออ
ฝากน้องๆละกันค่ะ
ให้กำลังใจเด็ก
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะใครที่สนใจแล้วก็ อาจจะเริ่มสนใจหรือสนใจมากๆนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาลองประกวดได้นะคะมินว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เราหาไม่ได้ในห้องเรียนเนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็ได้สนุกอย่างน้อยครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ได้ลองแล้วก็ได้เต็มที่นะคะมาลองดูคุณอาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
เพิ่ง happy birthday ตัวเองไป
ใช
ค่ะปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
่ ปีนี้ก็ happy ดีค่ะปีนี้ก็เหมือนเดิมก็อบอุ่น
ค่ะ
ปีนี้หลายวงนิดนึงไม่ได้จัดงานใหญ่
อ๋อ
เหมือนกับว่าเราเดินทางหลายที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีต่างจังหวัดมีกรุงเทพ
แต่ว่ามีไปกับ
มีขอนแก่นมีพัทยา
เดินสายคุยกับเพื่อนเดินสายปาร์ตี้กับเพื่อนว่างั้น
ใช่เหมือนกับว่าปกติทุกปีอ่ะเราจะเหมือนรวม
ค่ะ
เหมือนกับว่าอาจจะแบบเอามาทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จัดงานแต่ว่าปีนี้เหมือนกับเราไปตรงไหนอ่ะเพื่อนก็จะจัดวันไหนจะจัดวันไหนอ่ะก็เลยกลายเป็นว่าใครสะดวกวันไหนก็เราก็ไปตรงนั้น
เรียกว่าเป่าเค้กหลายรอบเลย
ใช่ใช่ปีนี้กินเค้กจนแบบว่า
ตอนนี้ครบทุกกลุ่มยังคะ
ค่ะยังตอนนี้ก็ยังไม่ครบน่าจะอีกสักไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เกิดได้ตลอด <chuckles>
เกินได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เราก็บอกว่าไม่ต้องเกิดก็ได้นะไปกินเค้กเยอะมาก
เออ
คือกินเค้กจนแบบนี่น้ำหนักขึ้นมา2
เออ
โล
ค่ะแต่ปีนี้ก็ทำบุญด้วย
ใช่ ปีนี้ทำบุญด้วยค่ะเอ้าจริงๆบุญนั้นทำก่อนวันเกิดใช่ปกติจะทำทุกปีอยู่แล้วเนาะถ้าเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ทำก่อนใช่ไหม
อย่างวันเกิดปีนี้เราตั้งใจแบบทำอะไรเป็นพิเศษให้ตัวเองบ้างไหมครับ
ปีนี้เหรอ ปีนี้เป็นปีที่มินรู้สึกว่า คือผู้ใหญ่อะอวยพรแล้วรู้สึกว่าเราโตขึ้น แล้วก็แบบ มีความสุขนิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยความสุขอาจจะเรียบง่ายขึ้น แล้วก็ สบายๆกับอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่า passion ในการทำงานก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
ถึงจุดนี้ยังนับอายุอยู่ไหมคะ
ไม่นับแล้วค่ะ ลืมสมองเสื่อมอะ
แต่เขาบอกปีนี้เราก็สดใสยิ่งกว่าเดิมเพราะว่ามันดูแบบทุกอย่างมันดีไปหมด
มันครบทุกอย่าง
วันเกิด
อาจจะถามเรื่องแฟนเหรอ
วันเกิดมี
เอาเรื่องแล้วเหรอ
วันเกิดมี
ไม่รู้เลยยัง
วันเกิดเหมือนเดิมแต่ว่าไม่เหมือนเดิมเออ
ถึงจุดที่แซวนักข่าวแล้วอ๋อวันเกิดเหมือนเดิม อะไรไม่เหมือนเดิมคะ
มีคนพิเศษขึ้นมา
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละ
แต่อย่างมินบอกว่าที่ผ่านมาเขาก็อยู่ในวันเกิดมีนมาทุกปีก็รวมถึง่
ใช
ปีนี้ด้วยแต่ปีนี้แค่เปลี่ยนสถานะ
ใช่ค่ะ
สถานะ
ก็ประมาณนั้นแหละพร้อมเพรียงเชียวนะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวเขาอยู่ในวงที่ไปเจอมาบ้างยังคะ
เออโอ๊ยเขาก็อยู่แถวๆเนี้ยมาตลอด
วงไหน อ๋อ
ทำไมงั้นถามปกติตอนที่เขาอยู่กันเมื่อก่อนเขาอยู่ในสถานะหมายถึงว่าทำอะไรถือเค้กยืนตบมือหรือว่าร้อง Happy Birthday
ก็เป็นหนึ่งในเพื่อน
อ่า
แต่ว่าเขาจะเรียบง่ายมากอะไรเงี้ยเขาแบบ
เออ
ชิลมาก
อ่า
อยู่ในหนึ่งในภาพรวม
หนึ่งในภาพรวมแล้ว
อ่าอย่างวันนี้ก็อยู่ในภาพหลัก
ใช่
อ่ะแล้วปีนี้เขาทำอะไรพิเศษเพิ่มเติมให้เราไหม
ก็ซื้อของขวัญให้ ซื้อของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อให้เห็นในคลิปไหม ถูกปลุกด้วยคุณพ่อคุณแม่
ของขวัญอะไรอะมีน
แล้วก็ให้ของขวัญ ปีนี้ให้เป็นแหวน
อันนี้คุณพ่อคุณแม่
อัน
เขา
เออเขา
เขา
โอ้ย
อุ้ย เขารู้ใจได้ไงอ่ะ
แหวน แหวนใส่นิ้วไหน
เขารู้ใจได้ไงอ่ะ
แหวนใส่นิ้วไหน
แหมเป็นเพื่อนกันมาตั้ง10 ปี
เออ
เออ
แหวนนี่คือนิ้วนี่นี่ว่ะ
นิ้วค่ะ
อุ้ย
จังจังจัง
จริงเหรอ
ยัง
ไม่จังหวะที่เขาให้แหวนคิดไหมคะว่าเลยเหรอแหวนเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอะ
ไม่ได้คิดอะรับอย่างเดียว <laughs> ยินดีรับอีก
ไม่ตอนที่เขาให้แหวน
เป็นคนไม่หยิ่ง
เราตกใจไหมว่า สมมติเราเป็นแฟนกันแล้วอยู่ที่เขาให้แหวนมันจะแบบ
เอ๊ะ
มีความพิเศษยังไงหรือว่าความหมายยังไง
เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าเออ
ไม่นะคือมันเป็นจังหวะให้ที่แบบมันเรียบง่ายอ่ะมันไม่ได้แบบคุกเข่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นใจมันแบบเต้นไหมว่า
ถึงเวลาแล้วเหรอ
เธอ จะมาเซอร์ไพรส์อะไรฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่นะมันก็คือเรารู้ว่าเป็นวันเกิดอ่ะ
เออ
ใช่จริงๆวันนั้นอ่ะเรียงไทม์ไลน์ดีๆอ่ะโดนเพื่อนสนิทเซอร์ไพรส์ก่อน คือเกิด28ใช่ไหมคะ27เนี่ยเพื่อนเซอร์ไพรส์แล้วก็เลยไม่คิดว่าแบบเป็นวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อนเทเพื่อนไม่มางานสักคนเลยแล้วเราก็งงว่าเอ้านัดกันไว้ทำไมไม่มาอยู่ดีก็ยุ่งกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม
นั่นก็ผ่านไปโดนเซอร์ไพรส์เช้าวันต่อมาไปทำงานที่สตูกับพี่กันกันตะถาวรพี่กันก็แกล้งแบบโมโหใส่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้นก็อีกหนึ่งก้อนแล้วก็มาตอนเย็นอีกก็มันก็เลยเหมือนเป็น
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
มันเลยเหมือนแนวเรารู้ว่าวันเกิดเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆมันมี fail มาพอโดนเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ซ้อนๆกันรู้สึกว่าตอนแรกก็ fail แล้วก็อยู่ดีมาอย่างเงี้ย
มินว่าอันแรกมันช็อกสุด
อืม
คือมันผ่านการ peak แบบถึงขนาดร้องไห้อ่ะแล้วเราก็อ๋อ หลอกเราไม่ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยค่อนข้างจะแบบ เอ้ยมีกล้องหรือเปล่าเอ้ยมีกล้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เรียลลิตี้
ใช่ตอนของพี่กันน่ะมีกล้องจริง
อ๋อ
แล้วมินก็หันไปเห็นกล้องแล้วมินก็เลยยืนหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นคือรู้แล้ว
อันนั้นคือรู้แล้วว่าเห็นกล้อง
ย้อนกลับมาที่แหวนนี่คือเราใส่ประจำไปหรือว่ายังมันต้องนิดนึง
เอามาไหมใส่มาไหม
ปกติไง
ไม่ได้พิเศษอะไรของ
ไม่ได้ใส่
ไม่
งาน
เออปกติไม่เคยได้แหวนแล้วได้มาตกใจแทน นึกว่าน้องสาวจะออกเรือน
ไม่ตกใจรับได้อีก
อ๋อ
เออ
เออชอบ
เออ
เขาบอกไหมคะว่าอะวันเกิดเอาไปเท่านี้ก่อนวันของเราอะอาจจะใหญ่กว่านี้ไหม
โอ้โหโอ้
โอ้ รี
คิดแทนได้แล้ว
บรีบอยู่
อ๋อรีบ
ไม่อย่าเพิ่งใจร้อนเออ
เออ
แล้วอย่างภาพคู่ล่ะคะเห็นล่าสุดคือหันหลังเนาะ
เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ
ใช่ใช่ ใช่ไหม
รูปชัดแต่ว่าเห็นแค่หลัง
ก็
เห็นข้างหลัง
เออ
เออ
กล้องเริ่มดี
ทุกคนเชียร์ใหญ่เลยว่าหันหน้าหน่อยค่ะเลย
ก็ไม่ได้ปิดนะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า ทำไมเราต้องมานั่งพูดเรื่องผู้ชายอย่างเงี้ยนึกออกป่ะถามเรื่องงานสิถามเรื่องงาน
อ๋อ เออ
เออมีขายเซรั่มมีหมู่บ้านจัดสรรมีห้างสรรพสินค้าวัสดุก่อสร้าง
โอ้โห
อ๋อ
เอาเหรอ
แรงมาก ช็อต
ร้องไห้แล้ว
ช็อต feel
เออ
เออ
ใช่
แต่ก็คือแหวนก็คือใส่ออกงานไปนู่นไปนี่ได้
เออแล้วแต่ธีมถ้างานมันเป็นแบบเนี้ย street ก็จะเป็นแหวนแบบแหวนงานอะไรอย่างเงี้ย
เต้
แต่มันยังไม่มีเพชรใช่ไหม
เป็นแหวนเพชร
ก็มีนะ
เป็นแหวนไม่มีด้วยอ่ะแสดงว่าถ้าอนาคตมันก็ต้องยิ่งใหญ่กว่านี้
อย่ากดดันเขาสิ
ไม่ถามเธอ
อ๋อ
อย่างไรครับพี่
ไม่คือยังไงมินต้องซื้อแหวนให้ตัวเองเหรอ
ไม่มีก็ต้องคิดว่าเออมันแบบก็มีแซวไง
มันต้องใหญ่กว่านี้อ่ะ
เราเป็นคนขี้แซวเราต้องเอ้ามันเล็กไปหรือเปล่าไม่แยงตา
เออไม่คิดมาก
อืม
อย่างมินเองถามเขาไหมว่าทำไมปีนี้เธอซื้อแหวนให้เรา มันต้องมีความหมาย
ไม่นะไม
หรือเป็นของที่เราอยากได้อยู่แล้ว
่ เออใช่มินเป็นคนชอบแหวน
อ๋อ
เออชอบแวววาว
แล้วปกติเขาซื้อให้แหวนไหมตอนที่เขาเป็นสถานะเพื่อนอ่ะ
ไม่มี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 
ตุ๊กตาหมี
แสดงว่าก็ประทับใจแหละคือปีแรก
ค่ะใช่มันก็เหมือนค่อยๆขยับขยับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วความคำอวยพรมันพิเศษกว่าปีก่อนๆไหมเรารู้สึกไหมว่าปีนี้มันพิเศษจัง
ไม่กำลังน่ารัก ปีนี้พิเศษเออ อืมใช่เขาก็รู้สึกแบบจริงๆเขาเป็นคนง่ายๆเนาะเขาจะเขียนสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเออ support นะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นคือเราทำอะไรเขาก็อยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
รู้ไหมว่าตอนนี้หน้าเธอปิ่มมากเลย
เหมือนเรา เออมาดูสดชื่นจะแซวว่า
รองพื้นสวยหรือเปล่า
เออ
ทาเซรั่มสวยหรือเปล่า
เออเป็นเพราะเซรั่ม่
ใช เซรั่มหน้ากระจกโอ๊ย tie-in ได้ไหม
เออ เรียกว่าเป็นปีที่ดีแหละปี
เป็นปีที่ดีค่ะจริงๆก็ดีทุกปีแหละแต่ว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่หลายๆอย่างเริ่มลงตัวเนาะ
อ่ะ
การมีความรักครั้งนี้มันทำให้พี่มินสดใสขึ้นด้วย
มินว่ามันเป็นอะไรที่เบา เบาแล้วก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้มีความคาดหวังอะไรหรือว่าความหวือหวาแล้วเราก็ช้า
อ่า
หมายถึงว่าปกติเราจะแบบวัยรุ่นไง
อ่าเปิด
เออใช่แต่ปีนี้ก็แบบ
ตัวอะไร
ปล่อยจอยปล่อยจอย
แต่ยืนยันว่าปีนี้ได้เห็นรูปคู่แน่นอนที่ชัดๆสามารถเอาไปประกอบข่าวได้
ใช่ ก็ต้องมีแหละมินว่าวันหนึ่งก็ต้องมีคนแบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
หรืออะไรลอยกระทง
แบบโพสเอง
อะไรนะ
แบบโพสเองอ่ะแบบโพสเอง
ถ้าโพสเองก็โพสได้นะแต่มันอาจจะต้องมีจังหวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แบบว้าวอยากประกาศอะไรอย่างเงี้ยเราผู้หญิงนะ
เพราะว่าพวกเราจะได้ทำงานง่ายด้วย
เร็วๆนี้หรือเปล่า
นักข่าวพี่ๆนักข่าวน่าจะสืบได้ไหมคะ
อย่าฟ้องนะ
พี่กลัวไม่พี่ไม่ได้สืบพี่กลัวชาวเน็ตจะหามาให้พี่
อ๋อเหรอ
เราต้องเลือกรูปดีๆนะเวลาส่งให้เขาเขาจะได้หารูปถูก
แซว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 
เออเห็นไหมแอมนะ
ออกตัวไว้ก่อนออกตัวไว้ก่อน
เออ อามีนถามเลยที ไอ้โปรเจกต์บ้านจัดสรรก็ว่าว้าวแล้วทำไมเราต้องทำห้างอ่ะ
มันลิงก์กันค่ะมันเหมือนจริงๆอ่ะตัวหลักคือห้างวัสดุก่อสร้างมาโอ้เป็น30 ปีแล้วเนาะแล้วก็เราก็เหมือน diversify product มาเป็นหมู่บ้านจัดสรรก็คือใช้วัสดุคุณภาพทำหมู่บ้านจัดสรรอะไรเงี้ยมันก็มันคู่กันมาตลอดอยู่แล้ว
อ๋อเป็นห้างขายวัสดุก่อสร้างไปเลย
ใช่ค่ะเป็นแบบ ก็ที่เคยไปเปิดกันเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วเดี๋ยวจะเปิดใหม่อีกแล้วนะเดี๋ยวจะมีเชิญพี่ๆด้วย
ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งมากเลยนะ
อันนี้จะกลายเป็นแบบเจ้าแม่แบบอสังหาแบบ เต็มตัวเลยไหมแบบ
ไม่เดี๋ยวปีนี้มินจะเริ่มพอบริหารสร้างทีมอยู่ตัวทีมขายแล้วก็เหมือนดูยอดอะไรอยู่ที่ไหนทำได้อย่างเงี้ยมินก็จะกลับมารับละครละค่ะ
อย่างเวลาคนเขาทำธุรกิจเขาต้องมีการเป้าว่าปีนี้ได้100 ล้านสำหรับมินมันมีตัวเลขนั้นในใจเลยมั้ย
มีค่ะ
ก็เลย100 ล้านป่ะ
<laughs> มี
อุ้ย
คุณแม่มินแบบว่าโทรหาตลอดเวลา
อ่ะคุณแม่บอกกี่คุณแม่อยากได้เลขไหนเลขมงคล
โอ้ ขอบคุณค่ะคุณแม่เป็นคนมีเป้าหมายค่ะ
เท่าไหร่พันล้านหรือว่า
โอ้เขามีแบบอยู่ของเขาอยู่แล้วมาตรฐานของเขาเราก็ต้องตามเป้าของเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
สูงไหม
สูงอยู่นะก็อย่างเดือนก่อนมินทำได้เดือนนี้มินทำไม่ได้แต่ว่าเดือนนี้ก็จะทำให้ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ เป็นเดือนๆไปเลยเหรอ
เป้าหมายต่อเดือนเลยเหรอครับพี่
ใช่ค่ะ
อันนี้เหมือนเรารับเงินเดือนเนอะทำงานเหมือนต้องทำยอดให้ได้อ่ะ
ไม่แต่ว่าเราเหมือนมาช่วย
เออ
มาช่วยแล้วก็ มันเราไม่ได้รับเงินเดือนอ่ะ มันเหมือนเราเป็นครอบครัวอยู่แล้ว
มันกดดันไหมมีม สำหรับตัวเราเอง
มินว่า มินไม่กดดันนะคือถ้าเราทำด้วยความคาดหวังอ่ะเราจะเหนื่อยแต่มินอ่ะมาด้วยความที่ รักคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วแล้วก็เห็นเขาเริ่มแบบ นึกออกไหมพ่อแม่เราเริ่มคือเขาชอบทำงานแหละคือเขาคงไม่ได้แบบรู้สึกว่าอยากจะหยุดหรอกแต่ว่าเราเริ่มรู้สึกว่า เขาเริ่มแบบมี
อายุเยอะ
ไม่เหมือนเดิมอ่ะมินก็เริ่มแบบเอ๊ะทำไมเริ่มไม่เหมือนเดิมแบบเขายังเก่งเหมือนเดิมนะแต่ว่า
อืมอืมอืม
มินรู้สึกว่าเราอาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงที่ support เขาได้อะไรเงี้ย
ก็คือเขาตามวัย
ใช่ก็คือคงไม่ได้เก่งเท่าเขาหรอกแหมเขาทำมากี่ปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่พี่มินก็ยังเป็นผู้บริหารกับนักแสดงควบคู่กันไป
ช่วยได้ คู่กันไปค่ะจริงๆงานบริหารอ่ะเราถ้าเราบริหารคนได้อ่ะเราก็แล้วมีภาวะผู้นำอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ไหนก็ได้
เขาก็เลยมองว่าในเรื่องการบริหารงานธุรกิจเราตัวเงินมันน่าจะมากกว่าการเป็นนักแสดง
คนละแบบ แบบธุรกิจก็คงเรื่อยๆมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมายาวนานอะไรอย่างเงี้ย แบบสานต่อสร้างเติบโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าของการนักแสดงอ่ะมันเหมือน passion อ่ะ มันเหมือนอย่างเราเต้น TikTok มันเหมือนแบบ คนเรามินว่ามันมี passion ทำอะไรก็ตามมันต้องมีเวลาพักผ่อนอ่ะแล้วสำหรับมินอ่ะการอยู่ในวงการอ่ะคือความสุขของมิน
นะ
คือเราทำแล้วเรารู้สึกว่าแบบ เราสนุกอ่ะไม่ว่าจะเป็นการแสดง TikTok ช่วงนี้มินติด TikTok มากเลยมินเต้น TikTok ตลอดเวลาคือมินอยู่ที่ไหนอะมินก็เต้นตลอดเวลาแล้วก็ขนาดเพื่อนยังต้องเต้นกับมินเลยอะ จนมีวันนึงแล้วพาพ่อแม่มาเล่นจนมีวันหนึ่งแม่บอกว่าโอ้ยเป็นแม่ดาว TikTok เหนื่อยจังเลยแล้วเราก็แบบเอ้าหรออะไรอย่างเงี้ยสงสารจังอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นคือกลับมาเล่นเรื่องอะไรมี
เดี๋ยวรอผู้จัดการแต่ว่าคุยกันไว้แล้วว่า PS ก็แบบว่าแบบถึงไหนแล้วขั้นตอนไหนแล้วเนี่ยก็คุยกันกับทีม
ก็เป็นช่องใหม่หรือว่าเป็นช่องที่เคยร่วมงานแล้วหรือยัง
ยังไม่ทราบเลยอ่ะใช่แต่ว่ามีบทติดต่อมาเรื่อยๆนะแล้วเราก็แบบรอบทที่เราอยากลงแล้วก็ที่แบบ เราอาจจะไม่ได้เหมือนตอนเด็กที่เราโหแบบรับ ปีละ5 เรื่องก็เคยรับมาแล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะแบบชอบแล้วอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆด้วยความเป็นมีนพอละครมาติดต่อมันกดดันไหมหลายคนจะคาดหวังว่ามันจะต้องดังต้องเปี้ยงต้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กดดันนะ ก็ดูแบบพระเอกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้กูจะชอบตรงดีพี่ชอบ
เออเป็นการตัดสินใจหลัก
ตรงปะ
ตรงอันนี้พี่ชอบ
ไม่อันนี้คือผู้จัดการมินอ่ะจะชอบแบบว่าอุ้ยอันนี้พระเอกหล่อเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกเดียวพี่ไม่ดูบทหรออะไรอย่างเงี้ย
บทที่ก็ส่งมาเป็นในซองน้ำตาลไม่อ่าน
อ่านแค่ว่าคู่กับใคร
ดูแลใคร
อ่านชื่อก่อนเลยคุณเอสผู้จัดการมิน
อ๋อ
เออ
แล้วเราก็
คุณเอสจะอ่านชื่อแบบพระเอกก่อนเลยใช่
หลายหลายคนคิดถึงคำดราม่าของพี่มิวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ
จะเป็นไปได้ไหม
ดูบทก่อนได้ไหมอ่ะใช่บางทีร้องไห้มาเยอะเราก็อยากยิ้มหัวเราะให้บ้างอยากให้เห็นรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีมัน
เออ
challenge มันก็สนุกดีนะ แล้วแต่
จ้ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อะไรนะ
มินจ่ากล้องนี้จ้าพี่มิน แป๊บนึงนะ
เพลงอะไร
นี่เป็นแบบ
โอเค
กี่กะลัดกี่กะลัด
เยอะแน่เลย
นี่คล้ายๆไทยวัสดุอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ใช่ไหม คล้ายๆอะไรสาขาจะเปิดที่ไหนอ่ะ
มีกล้องนี้นะ
ที่เดิมแต่ขยายมากกว่าเดิม
มีกล้องนี้นะ
มี partner เพิ่ม
อันเดิมมันก็ใหญ่แล้วนะ
ใหญ่อีก
มีกล้องนี้นะ
แต่ก็เป็นห้างรูปแบบเดิม
ใช่
อันเดิมมันใหญ่เท่าแบบว่าใช้วัสดุเท่ากับเนี่ยโฮมโปรอ่ะ
อันนี้มันที่เดิมแต่ว่าต่อข้างหน้าแล้วต่อข้างๆแล้วต่อข้างหลัง
ก็คือเป็นใหญ่กว่าเดิมเหรอ
ใช่แบบตารางเมตรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โทษนะโทษนะโทษนะ
มีไอ ห้างไอเนี่ยชื่ออะไรอ่ะ แม็ก
ใช่แม็กซ์โฮมขอนแก่น
มีที่กล้องเหลืองไหมค่ะกล้องเหลืองนะต่อกล้องแดงค่ะ